สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเบิ่งดูพี่น้อง หลักมาแล้วพี่น้อง เบิ่งดู หลักมาเองแล้ว อุ้ยพี่เลี้ยงไปกันนำมาแล้ว เบิ่งดูมาแล้ว มากอดนะ มากอดช่วยนะ ให้ดูละ มากอดช่วยนะไว้ มากอดนะ เอาเอาใช่ใช่ไก่สิเหยียบหัวน่ะ มากอดแน่ ไม่กอดแน่ พอพอเดมือกอดนะเพิ่นด้วย
ไป มาหยังซะ
ชงกับใส่ว่า
มาแบบงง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 ง หน้ายงยง
มาดิ
นั่งลงเต้ อ่านั่งลง
อย่าโซปีเด้อ
อาติ วิ
ไป ไป
แล้วมันจะก็ ไปก็ลุง
เบิ่งสภาพน้องดาวพี่น้องยังเลือดจากสอบนาง
สอง
อืมสอง
เอา
อ่ะตัวที่อยู่ไหน
อ่า ไปข้างกูตื้อ
เอาหน้าตัวตากแล้วกลับไปหนึ่ง
อีหันมาด้วยอีแต่น้อยหันมานำเต้ยิ้มหวาน อย่าดมน้องอย่าดมน้องมีแต่มันยิ้วนะป้าน้องลูก
เอาบ่
อ่ะดาวหันมาพี่ดู
เข็มตาโอ้ยเอาทั้งวี
สภาพน้องดาว เธอไปฟัดกับหมาที่ไหนมา
ใช่แล้วฉันฉันฉันเข้าปองงิ้วค่ะ
ขอบคุณ
ใช่แล้ว
นิ้วนิ้วใจ
ใช่แล้วจะเข้าป้องยิ้วค่ะ อืมมันขาวดังพลเบางาม
หมดเลย ออก
เออเด้อ
ตื้อตื้อเดี๋ยวหน่อยเมื่อละ
อืมคือไปจะไปไปส่งไป
ผ้าไม่เหมือน
หิวขาวดังอะเด้ฮะซีแหละผม
เขา
อืมขาวตาพ่อมอีกอืม นั่นกี่บอกอืม
ข้าวหลุดปั้นเข้า
ให้น้องดาวเฮียนเห็ดพี่น้องเวียกบ้านการเฮือน ให้เป็นทุกอย่างบ่ได้ว่าน้องดาวได้อพี่น้องซาซุยก็เป็นอยู่
คือบอกคือบอกปั้น
เห็ดเปลี่ยนกันคนละซองกระสอบซาซุยเห็ดแล้วไปแล้วซองกระสอบใบเลือดแต่น้องดาว น้องดาวก็เห็ดไปซองกระสอบอีก แล้วก็เวียนกลับมาใส่ซาซุยอีกซองกระสอบ
กระสอบที่สองหาวตัวนี้
อืม
สองเจ้าคือเวท หัวเตะไปละเต้เต้
มา โอ้พลาดเด้อพลาดพลาด
แต่เด้อมีแต่มีแต่หมาที่ เออเออ
โอ้ยเด้นอเด้นอ ผ้าห้องตึมห้องตึม มาอะไรพี่น้องหลังจากที่บาดเจ็บเมื่อวานนี้
ตาย แป้งใจกระบอก เอาอะไรจอดให้ได้ อีไปจอดให้ได้ อืม เต้
งี่เง่าเด้สิทนได้บ่ หืมอีปีก็ออกมาอีกทนบ่ได้ดอกโตกันใหญ่ๆ ห่วย ที่ว่าเปิดโซ่ยังปีนะ
งัดลงไม่เรา เต็มเลยนะเอา เต็มเลยสายยังหมดเต็มเดี๋ยวเอ้ยคุณ อย่าย่อ
ยายเงิงพ่อยพี่น้องเอ้ยนอน ส่วนพ่อใหญ่พามเฮาก็เบิดมือกับแผ่นคันได หันมาเบิ่งคนบาดเจ็บเมื่อวานนี้ ห้องไหยัง อันนี้หวานใช่ปะลุงอาทูย่าปะลุงนะแม่ ลุง สบายดีปะลุง
ลุง
ยิ้มหวาน อันยิ้มหวานใช่ปะลุงยิ้ม ยิ้มอีกอันยิ้มหวานหวาน อันยิ้มหวานหวานใช่ปะลุงดู อันยิ้มเต็มหน้ากล้องไงไหมอันยิ้มใครจะกินโป้ โอ้บ่ได้กินโป้ดอกยิ้ม เต้น้อย เล่นเดี๋ยวพี่น้อง เด็กน้อยนะพี่น้องมันก็มีการเจ็บบ้างแหล้วเนาะพี่น้อง
ตามเนาะ
เจ็บไปตามสไตล์เด็กน้อยฮะแหละ ตามเพิ่นดื้อฮะแหละอีน่ะนี่ผู้ได้สิหามเพิ่นได้ ไปดึงเพิ่นเวียดเพิ่นก็หายตี้แล่นไปแล้วก็ล้มแล้วก็บาด บาดแล้วแล้วก็ ให้ไปตีขี้ดินว่าขี้ดินเห็ดกับเพิ่น
หยุด หยุด
เห็ดต้นอ่อนนะเอออ่ะอ่ะ เชิญได้สิพี่น้อง ไม่ใช่ขาปกหลานะลูก ขาเจ็บวันนะใส่ โอ้ยซ้ำเนาพี่น้องเห็ดกระบาเพิ่นซ้ำเนาน้อยหนึ่ง เจ้าดื้อเจ้าดื้อแห่งหมู่บ้าน หันออกไปเบิ่งซองเอ้ยน้องพี่น้อง พากันพุนหิวอยู่ สัมพีกระซื้อพุ่นละหันหน้ามาดู <laughs> ม่วนแล้วเนาะเล่นนี่เนาะ ม่วนตามภาษาเด็กน้อย <laughs> นี่แหละพี่น้องเอาให้เบิ่งเต็มเต็มจอเลย เต็มคักเต็มแน่ อัดอยู่บ่หัวทั้งนั้นนะไปอัดไปพ่นจนง่วงจะไปกินบักม่วงแล้วละหายได้อ พอกันคลิปหน้าพี่น้องยินดีไม่แห้งสุขุทุกคนสบายดีพี่น้องอ่ะถุงยา ถุงยาไหม สบายดี